อื้อหือ ด่านนี้ไม่ได้เจอนะ
ด่านสเตจติง
Not bad. With my help, you could be the best.
ตัวขวัญอีกแล้ว
เฮ้ยด่านนี้ที่หลบเยอะอยู่ เฮ้ยแล้วใครย่องมา
กูไม่ใช่คนแรกนะ ไม่เรียกกูนะ
เฮ้ยผมปั่นผมต้องรับไปได้
ไม่ใช่ผู้ถูกเลือกนะกูอะ เจ้าคือผู้ถูกเลือก
มึงจะไปไหนก็ไปพี่เด้วิ่งข้ามไปฝั่งโน้นเลยข้ามไม่ได้นะ มาแล้วพี่เอา
ลองหาเครื่องปั่นข้างบน
กูลงแค่นั้นแหละ
เครื่องอยู่ไหนวะเนี่ย
ใครอยู่ก็อยู่ไป
ไม่เจอเครื่องอ่ะ
เนี่ยบอกแล้วให้ไปให้ไปพี่ไม่ยอมไป
ไม่เจอเครื่องอะเค้กเครื่องอยู่ไหน
ข้างบน
เจอเครื่องแล้วเจอเครื่องแล้ว
ข้างบน แล้วก็คือสอง
สองเครื่องเป้จัดไปสองเครื่อง ให้กูปั่นระเบิดล่อให้ไหม
พี่ไปบล็อกให้พี่เต้ทีนึง
อย่าไปลมเลยเตีย
บล็อกไงรถไงหมักม้า
เอ้ยเพื่อนมันปั่นตรงไหนวะเมื่อกี้เพิ่งปั่นกับเพื่อน เดี๋ยวไปรอช่วย
ขาวๆวะ
ต้องการแต้มอัพตัวจัดเลยนะ
Come on.
ได้แล้วสาวๆนะ
It's not that bad.
ขาวๆใช่ไหม มันอยู่แถวนี้ว่ายังช่วยเลยไม่ได้
ปัดเรื่องเอาหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก เห็นกูอีกไอ้สัตว์
ไม่มีคนไปช่วยป่ะ
บาร์บีคิวเปล่า
นะ
บาร์บีคิวเปล่า
มันไปช่วยพี่ยังมันนั่น มีคนมา
มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยแล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เห็นบอกนะ
แม่งเห็นได้ไงไอ้สัตว์ มันไปคิวเหรอกูอยู่โคตรใกล้มึงเลยเต้
เดี๋ยวกูดูให้มีไม่มีอ่ะ
ตามันดีอะ ซ้ำไม่เตะอีกละ
นี่มันเห็นพี่ตี้ได้ไงอ่ะ มันเองไม่ธรรมดา
เพื่อนมาช่วยละ ตามันก็ดีเกินตามันนะอยู่ใกล้ไอ้เต้เลยเลยแก
มีโปรไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย มีโทเทมไฟด้วย
ข้างหลังพี่
สวย
โอ้โห ที่เป็นที่อะไรโดนซ้ำยังไงเนี่ย
แล้วแม่งรู้ดีด้วยไม่ใช่ซ้ำอย่างเดียว มาไปคิวแน่เลย
ประมาณพี่
ซ้ำเหรออ๋อไล่อีนั่นละ ไล่หรือเปล่าว่าเห็นมันคล้ายๆยาไล่ กระจายปั่นใช่ไหม
มาใหม่แล้วน้องเดี๋ยวนะ
หมดไปหนึ่งเครื่อง ไอ้เต้อยู่ไหนใช่มึงไหมเต้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จะทิ่มเข็มหรือธรรมดา
ธรรมดานี่แหละธรรมดานี่แหละ
ขนาดต้นตีนนี่ไม้เยอะด้วย
ไอตัวนี้ไม่ค่อยปาขวานไอนี่ไม่ค่อยปาขวาน
เรากระจายปั่นดีกว่าวะ กระจายปั่นดีกว่าเต้เต้มันเห็นมึงหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ที่ไหนวะเครื่องอะ
ไอ้ตู้อะ ทีนี้ก็โง่
เครื่องข้างบนเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วหาที่จะได้ปั่นด้วยกัน ให้ได้เสร็จเร็วๆเพิ่งเจอไว้ไม่ได้กว่ารู้เลย เจอแล้วเจอเครื่องแล้วเต้เจอเครื่องแล้ว วิ่งไปขอบๆเลย ข้างหลังอะเออนั่นแหละนั่นแหละวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา วิ่งตรงมานี่นี่อยู่นี่
เหลือเหมือนกัน
มามามาช่วยกันปั่น มีเสาขาวต้องรีบแล้วเนี่ยอยากไปเสกโทเทมเอาแต้มมาเดี๋ยวค่อยก็ได้
Celebrating something special.
เสาขาวด้วยอะ เค้กก็เราช่วยนะ
ไม่เห็นผมหรือเปล่า
ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
ไม่โดนไม่โดนเครื่องเราไม่โดน แต่ว่าเสาขาวอยู่ไกล มาวะเต้ไปหลบไปหลบไปหลบ ไปหลบไปหลบไปหลบมึงนะ
ยืนดิยืนยืน
มึงอะไปหลบ
ยืน
เออ มานี่มานี่ไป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 มันดักมันดักระวังมันดัก ไปเลยไปเลยไปฉีกไปเลยมึงอะ เดี๋ยวกูล้มแทน ประตูเปิดใช่ไหมโอเคเห็นแล้วเห็นประตูแล้วอีกอันอยู่ตรงนู้น ตัวแขนตรงประตูเลยวะ เปิดเสร็จยังไงตรงนั้นนะ กลับมาช่วยคนนี้
แล้วผมโดนบีบป่ะพี่
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว
เอ้า
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว แต่ที่ใช้สปรินต์ไป มาบล็อกให้หน่อย เต้บล็อกให้หน่อย
เฮ้ย
พี่จะหลบทำไมมันอยู่ข้างใต้
เต้มาเอาแต้มมาเอาแต้ม
ไหนวะ
นี่อยู่นี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ตรงประตูแล้ว แล้วเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนมันออกเลยไหมไอ้เค้ก
เพื่อนอยู่หน้าประตู
โอเคโอเคสวย
บอกเจอด่านนี้แม่งโคตรร้องอ่ะมีร้อง ไม้มันเยอะอะ
พับไม้ด้วยเด้เอาไม้เล่นด้วย
มันอยู่ฝั่งเพื่อน
กล้วยหอมจอมชน V1 V2 มีโทเทมไม่ถอดเล่นหรือเปล่าวะนะตั้ง1,000 แต้ม ไม่มี ออกเถอะป่ะ อยากได้สปรินต์
บอกพี่เต้ไว้บอกพี่เต้ไว้
เอาท่าลงพลด้วย
บอกว่าผมช้าผมจุกได้ตั้ง ผมจุกได้ตั้งสองสามเครื่องอะ
เอาเรื่อง
เฮ้ยสองครับ เกือบตายแล้วนะ
อะไรวะไอ้เชี่ยแม่งผลจุกแม่งได้น้อยชิบหาย
คะแนนปั่นไง คนไทยแบบว่าไม่ใช่มั้งเนี่ย ไม่ใช่คนไทยหรอก